สวัสดีครับ ตอนนี้เราจะไป ปั่นช่องแชทในช่องอื่นอีกแล้วนะครับ ดูดิเข้าไป <laughs> เอาหมุนก่อนเลย หมุนไหลหมุน โอ้ my god อย่าหมุนดิ อ้าวยังไม่มีใครมาเลย ใช่ใช่6 นาทีผ่าน โอเคโอเค เอาใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่ ยังไม่มีใครมา อ๋อมาแล้ว การปัดช่องแชทต้องมีข้อมูลพื้นฐานก่อนเนี่ย นี่ ต้องการข้อมูลพื้นฐานด่วนๆ การปัดโหวตช่องแชท นี่ต้องการข้อมูลพื้นฐานด่วน <laughs> เดี๋ยวไม่อ่านกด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 
สวัสดีนะคะ สวัสดีคุณลัสนี่แล้วก็คุณอนันต์ชัยวงศ์ด้วยนะคะ
<laughs> ข้อมูลพื้นฐาน
แมวเหมียว ผมมาใหม่ค่ะ สวัสดีนะ ชื่อเลอฉางผิงค่ะ เรียกฉางหรือว่าผิงก็ได้ แต่เรียกสั้นๆว่าที่รักก็ได้นะคะ
อ้าว
คิมิโนโตะไม่ใช่ละ
อ้าวเฮ้ย อ๋ออ๋อรู้แล้วรู้แล้ว
วันนี้เป็นยังไงบ้างคะวันนี้สบายดีครับผม สวัสดีคุณจีรพัฒน์นะคะ
โอเคพิมพ์ถูกเนาะโอเคพิมพ์ถูกพิมพ์ถูก อืมอืม ได้ได้ได้เหมือนกันก็ได้ได้ อืมแบบนั้นก็ได้เออ
พิงพิง ส่
<laughs>
วนใหญ่จะเรียกเขาส่วนใหญ่เขาจะเรียกกันว่าท่านเทพมากนะ อุ๊ย <laughs> ผิงน่ารักมากขอบคุณนะคะ
ได้ได้อย่างนั้นก็ได้
ถ้าเป็นเมื่อก่อนคือผิงจะเถียงแล้วนะว่าผิงสวย
อืม เออ ฮะ
อะไม่เถียงกันแหละ
เออไม่เป็นไร ได้แบบนั้นก็ได้ได้ได้
ถ้าเหนื่อยก็พักได้นะ พักที่จะร้องพร้อมที่จะรัก ถ้าพร้อมที่จะรักกันก็ มารักกันได้เลยนะ
ใช่ใช่ใช่
น่ารักที่สุด love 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 เหมือนกันนะคุณจีรพัฒน์รักนะคะ จุ๊บ Request
อ่าได้ได้
คุณดิว request อะไรคะ สวัสดีค่ะ คุณดิวสวัสดีนะคะ Request
อะไรนะตุย
อะ ฮะ
อ่าได้ได้ได้
Request อะไรอะ Request อะไรอะ
พิมพ์ถูกนะเออพิมพ์ถูกเนี่ย
มุยมุย เอาละ ล่าสุดทำคนอื่นเอ็นดูไปทั่วแล้ว สสารไม่มีวันหาย
<laughs>
แค่มันย้ายที่อยู่ หัวใจของผมก็ไม่มีวันหาย แค่ย้ายไปอยู่ฉางผิง โอ้ยตายแล้ว
นี่ ได้
ได้ยินเสียงกึบกึบไม่ต้องตกใจนะคะ คือเสียง กระดูกลั่น แก่แล้วก็เงี้ยค่ะ <laughs> ถ้าหัวใจอยู่ด้วยกันเราจะมารัก
นี่
แล้วหัวใจไม่เต้นอยู่ที่ตัวนี่หายใจได้ยังไงคะ
เอ้ย <laughs> อ่ะ อ่ะโอเคโอเคโอเค
วันนี้ก็เป็นไลฟ์ free talk คุยเล่น เพราะว่า เหงา <laughs>
เดี๋ยวมังกรต้องมีไฟด้วยใช่ไหม
สวัสดีคุณชิโร่นะคะ ดีจ้าผิงเอ๋อ
เออได้ เออ
ขอบคุณนะที่เรียกกันว่าผิงเอ๋อ ไม่ได้เอ๋อ
เดี๋ยวนี่ปั่นช่องแชทยังไงอะแปลกๆนะ
นักวางเพลิงชอบทำให้ไฟไหม้ แต่คนที่ทำให้ใจหวั่นไหวคือฉางผิง ทำไมทุกคนชอบมาเล่นมุกเสี่ยวในแชทฉัน
ปั่นช่องแชทยังไงไม่รู้เหมือนกันแปลกๆว่ะ
EGM รักนะแม่
นี่ไงปั่นช่องแชทยังไงไม่รู้ยังไงไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ ดูดิปั่นช่องแชทยังไงไม่รู้ดิ
นักวางเพลิง เรียกตำรวจได้ไหมคะกับนักวางเพลิงเนี่ย
<laughs> แล้วว่าเพิ่มไม่ใช่ imposter
สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะตอนนี้ด้วยนะคะ
อันเนี้ย
วันนี้เราจะ มานั่งเม้าท์มอยต มภาษา ผู้หญิง วงเล็บผู้ชายด้วยก็ได้
<laughs>
เรียกแบบหนังจีนพีเรียดไงผิง
ทำไมอยู่ดีๆก็พิมพ์ ของจอขึ้นมาเฉยอ๋อนี่ไง
น่ารักดี ใช่อย่างน้อยมันก็น่ารักกว่าแบบ แย้แดง กวางส้ม
<laughs> แย้ติดปีกไม่ใช่ไม่ใช่
เห็นเรียกกันว่าแย้แดงหรือกวางส้มเลยนะขอร้อง
ดีดีเพื่อเรียกว่าแย้ติด ปีกอะ นี่ปั่นช่องแชทยังไงเนี่ยโอ้ ยอดไลค์ได้เท่าไหร่7แล้วโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวก็มีคนกดเพิ่มเดี๋ยวก็มีคนกดเพิ่ม โอเคเดี๋ยวก็มีคนกดเพิ่มนะ
หนังจีนพีเรียดนี่
<laughs> ไม่มังกรก็มีไฟไม่ใช่เออ
มีค่อนข้างเยอะเลยนะ
เออมีนักก็พือ
พูดถึงหนังแล้วฉันแล้วผิงก็อยากป้ายยา
ฮะเออนี่แหละวิชาไป
พูดถึงหนังแล้วผิงอยากป้ายยา
นักเพลิงกลายเป็นนักป้ายยา
เวลาเป็นเพียงเส้นตรงแต่ความรักจะมั่นคงมาอยู่กับฉางผิง มีคนเล่นมุกเสี่ยวกันหนูอีกแล้ว
<laughs> เออภาษาไทยเกรดเท่าไหร่วะลืมเออช่างมันเกรดเท่าไหร่ช่างมันกันเนี่ย
วันนี้หัวข้อไลฟ์เราไม่มีอะไรทั้งนั้น วันนี้เราจะมานั่งโต๊ะกันอีก หมดตัวและใจ ยอมยกให้เธอเป็นจอมขวัญ
เอ้ย
คมจัด
พิมพ์อย่างอื่นที่ไม่ใช่เขา
คมจัดชัดจริงนะคะอุ๊ยบอกอายุมาก
เออ พิมพ์อย่างอื่นดีกว่านี่ไงทฤษฎ
บอกอายุจังเลยกับีคมจัดชัดจริงเนี่ย
ทฤษฎีอ่า วิทยาศาสตร์เกรดสี่จริงนะเนี่ยเออไม่เกรดสี่ไม่กล้าทำงี้แน่นอนนะ จริงว่ะเออจริงจริง ผมได้วิชาวิทยาศาสตร์เกรดสี่นะครับ
ถ้าคมมากๆระวังบาดมือนะคะ
เกรดสี่ก็เลยทำอะไรประมาณนี้ได้นี่เนี่ย จริงๆเนี่ย <laughs> วิทยาศาสตร์เกรดสี่จริงๆ
คนมือไม่เที่ยงอย่าเล่นของมีคมนะอันตราย
<laughs> วิทยาศาสตร์เกรดสี่จริง โอเค
หัวใจของผมมี3สถานะคือ ของแข็งของเหลวและของช้างพิง
ใช่ใช่ใช่
ช่องแชทก็คือมีมุกเสี่ยวให้เอาไว้เล่นแล้วนะเยอะเยอะมากด้วย
ใช่เอามาจากช่องของข่าวแมวเมียวเนี่ยเอา
อ่ะลืมบอก ผิงผิงซื้อไมค์ใหม่มา
ใช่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 
คือสามารถเก็บไปใช้ได้แล้วอะมุกคือเยอะมากอะจด
ดูดิ <laughs> ของช่องของเขาเราเบื่อ
ผิงป้ายยาหนังได้ไหมนะ
เริ่มดูไม่เหมือนคนธรรมดาที่มาปั่น
ไม่สิอย่าเรียกว่าป้ายยาต้องเรียกว่า หาพวกไปดู ยกพวกไปดูหนัง
เออปั่นคอนเทนต์ปั่นก็ปั่นไปเลย
แล้วสะกดจิตต้องมีหัวใจแต่ต้องทำยังไงถึงจะได้ใจฉางผิง ทุกคนได้ใจของผิงไปแล้ว
<laughs>
ผิงรักทุกคน
เฮ้ยเซอร์มานานมากเลยเฮ้ยจบรายการแค่นี้พอจบรายการแค่นี้พอ เอ๊ะจบยังวะ ยัง ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกด
ท่าน
subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับแล้วก็ไปดูด้วยช่องนี้ด้วย
ฟิ สวัสดีนะฟิโอ
เออ ใช่ดูเหมือนว่าจะต้องการคนดูเพิ่มมากๆเลย
เพิ่งตื่นใช่ไหมลูก ไหนบอก เพิ่งตื่นใช่ไหมลูก
แล้วครับแล้วเจอกันใหม่ไม่ช้าก็เร็วนะครับ เดี๋ยวทำนายก่อนเดี๋ยวทำนายก่อน
ป้ายยาหนังแบบ
ทำนายทำนายทำนาย
เรียกว่าป้ายยาได้ไหมนะ ก็ หนังน่าดูปีนี้มีเยอะมากเลยอะ
คำทำนาย คำทำนายนี่เป็นจริงอ่ะ เออคำทำนายไหนๆก็ปั่นแหละ
วันนี้จะมาบอกว่าอยู่นานไม่ไหวแล้วงับอาการป่วยยังไม่ดีขึ้นเลย
มีคำทำนายด้วย
ก็บอกแล้วไงว่าให้พักผ่อน
ทำนายเอา
ไม่เคยเชื่อฟัง
นี่คำทำนายนี่เป็นจริงว่ะ
ถ้าเธอไม่เชื่อฟังฉันฉันจะตีเธอด้วยหนังสือ
ดูแล้วคำทำนายนี่เป็นจริงน่าจะจริงเลยเออ เชื่อ
หรือไม่ก็ตีด้วยสมุด
เหมือนอะไรวะผู้ทำนายในเกมซูเปอร์ซัสเนี่ยทำนายถูกเป๊ะๆดูคำทำนายที่เป็นจริง
ที่ฉันจดคาถาไว้ สวัสดีครับพี่ที่น่ารักทั้งธรรมดาและแมวไม่ใช่แมว
เออทำนายคำทำนาย
You not แมว ผมทำนายว่าช่องของฉางผิงจะมีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเดี๋ยวนะ
จริง เห็นไหมดู
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็คือก้มกราบค่ะ
จริง เดี๋ยวก็รู้ว่ามาจากไหนอ่ะอ๋อนี่ โอเคจบรายการแค่นี้นะครับ
เพิ่งตื่นมาทานข้าวฮะนอนซมไข้มา3
บ๊ายบาย
วันติดแล้ว